ครับพี่น้องเดินทางมาถึง สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วครับ ปื้ยดู มีแต่รถน้ำมันเลย
ร้านนี้สร้างกว่าจะเสร็จ
มานี่ครับ พา คนลาวมาตักมาต่อบัตร <laughs> โอ้ ถ้าอะไรขับรถกี่ชั่วโมงวะนี่เที่ยง
ประมาณตี
จากตี 4
4
ประมาณ5 ชั่วโมงครับ ขับมาเรื่อยๆนะ ไม่ได้รีบแบบ
ชนหมา
พาคนลาวมาตอบว่าเดี๋ยวโดนกระทืบอยู่หน้าด่าน พูดดีๆนะ
<laughs> โอ้
พูด
โห
ถิ่นรู้จักถิ่นใครมั่ง
โอ้ถิ่นเขาตัวนี้ อู้รถเยอะมากเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับปื้อ เอาสติ๊กเกอร์ไร้สังกัดตัวนี้ เดี๋ยว
อะไร
นู่นไร้สังกัด ดำซึ่ง
ยูทูบเบอร์ยูทูบ
เขาไม่ไป
โอ้ยจะมาดูลิงลิง
ทีมจับอ่ะ
อ่ะ
ลิง
จับเลยนะ
ลิง
ไหน
ลิงแค่ดูท้ายรถ ลิงตุ๊กตาไง
โอ้
ลิงตุ๊กตา
เข้าไปแล้ว
คิดนะ
ตรงไป
อยากให้ไปเจอกับพ่อได้เนาะ
ใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างหน้านี่นะครับ
เออ
พี่มาถึงนี่แล้วพี่อยากไปหาพ่อไหมความคิด
ก็อยากไปอยู่เวลา
ความคิด มาถึงนี่แล้วอะความคิด ว่างๆ
เยอะ
ไป
เบอร์49
ทำออกสปอร์ตอย่าง
เราอยู่บนสะพานเหรอพ่อ
สปอร์ตพัน
ฮะ
เราอยู่บนสะพานเหรอ
ไม่ บนดินนี่ไง
<laughs>
<laughs> นี่ใกล้ถึงแล้ว
กูมาฮอดด้านละมันบอกถึงแล้ว
ก็ถึงแล้วนี่
กูก็ฮอดด้านแล้ว มาพร้อมกัน หัวมันก็ขี่รถเร็วเหมือนกันแหละก่อน
อันนี้คืออะไร
ไหน
นี่ แถวเนี้ย
สำนักงาน
สำนักงาน
ที่พัก
หน่วย อะไรนะหน่วยบำรุงรักษา
นึกว่า
อ่านไม่ทันมันยาวเกิน
ตำรวจ
ไปด่านทีไรนะเดี๋ยว เวลาตำรวจถามอะมันพูดสลับอะ ชอบ ต้องตั้งสติก่อนแล้วพูดภาษาลาวอะ
1 กิโลจุดพักรถ
มาอยู่นี่ตั้งกี่ปีแล้ว
แต่ก็พูด แต่พูดอู้ไอ้แม่มาอยู่ตั้งแต่แม่จบป.5 อายุกี่ปี
ฮะตั้งแต่จบป.5
เนี่ยพี่น้องถึงแล้วนะ
แต่แม่อยู่
ถึงแล้
ถึงแล้ว
ภาค
ว
ใต้
สะพาน
นู่น
มิตรภาพ
นั่นสวยไม่ใช่
มิตรภาพไทยลาวครับ ได้อีก200 เมตร
200 เมตรอันนี้ก็เกินมาแล้ว <laughs> เกิน200 เมตรแล้ว
แถวนี้แหละ พอจำได้นะ
และ 1.2 กิโล
ให้รอตรงไหนอยู่นี่
ก็รออยู่หน้าด่านมันมีศาลารอคนรอคนมาต่อบัตรเยอะแยะ
ว่า
ก็ร้านข้าวก็มีแถวนั้น
จอ
อีก900 เมตร
เซเว่น
ดตรงนั้นได้
เซเว่น จอดจอดได้เขาจะเข้าใจ ตรงพี่ก็ดูแล้วเนาะตรงที่เขาให้จอดตรงนั้น
เออตรงนี้สวยพุ่มพุ่ม เอือ
เวียงจันทร์27 กิโล
23
ว่ะ
อีก600 เมตร
ยังคืบเดียวอะพี่เจออาอุ
ฮะ อะไร
เราจะลงตรงไหนถึงแล้วนะนี่
แล้วก็ไปลงตรงเดี๋ยวพี่จอดตรง
พี่เลี้ยวซ้าย
เออมันมีตรงเลี้ยวให้ตรงนู้นนะให้พี่เลี้ยวเอามาเอารถมาทางนี้แค่
อุ้ยสวย อุ้ยสาดนั้นสวยจัด
ตรงนี้เลยนี่
นั่นน่ะ
ใช่ปะ
อาชิโนโมโตะ
พี่จะให้พี่เดินตั้งแต่นี้ไปนี่
เฮ้ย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 
ไปกลับตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยเกือบชนกันแล้ว
มันก็มีตรงกราฟนี่ตรงยูเทิร์นตรงนี้ก็
ได้ยินไฟแดง
ยังไฟแดงตรงไหน
ไฟแดงอยู่ เอื้อ
เดี๋ยว
น้องลิง
ไหน อ๋อ
ซูมให้เขาดู
นั่นไงลิง เกาะอยู่
นี่เขาก็ขี่ไปนู่นนี่เห็นไหมเดินแล้วก็เลี้ยวไปนู่น
นั่นครับ เห็นลิงไหมครับนั่นครับเกาะ
โอ้ย
อันนี้หลักสี่
อีก200 เมตร เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
มันไม่ตายหรือ
โอ้ถึงแล้วน้องนี่ ดูครับใครไม่เคยมานะ
นี่คือเสียงจากคนเขมร
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย AI บอกเลี้ยวซ้ายซะ ไม่งั้นเจ้าเป็นเกย์
เอาไปทั้งสองเครื่องเลยโทรศัพท์
มา
เดี๋ยวมันไม่มีสัญญาณ
นู่น
ลืมนะนี่ถ้าพี่ไม่บอก
ไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้เท่าไหร่
ก็ไม่ต้องถามเท่าไหร่หรอกแค่นี้เอาไว้จะโทรเฉยๆพี่ก็เรียกไปทางนู้นแถวลงทางนู้น เดี๋ยวทางต่อทางนี้
เรือ นี่ไงปิดพรมแดน
รถมาทางหลัง
ปิดพรมแดนอยู่ทางนี้ ยังไม่ให้เข้านะฮะ ของกินเยอะจัด
ไม่พูดถึงขับไปจอดไปทางไหนก็ได้แล้วก็ออกมาเลย
แม่ของกินเยอะจัด
ตรงนี้เป็นไร
<laughs> กลัวพอมาถึงนี่เลย
ไม่ได้กลัวแต่ เรามาครั้งแรกยังไม่คุ้นเคย
ฮะครั้งแรกดิ
ครั้งแรกอะตอนนั้นก็มารถจอดนู่นครับ
อีก100 เมตร กลับรถที่ทางแยกข้ามสะพานมิตรกาบไทยลาว
จอดทางนู่นตรงที่เขาจอดรถเดี๋ยวมันจะลงนี่ก่อน
มิตรกาบ
เอา
มิตรกาบไทยลาว
เอากระเป๋าลงก่อน นู่นรถมาทางหลัง
กลับรถที่ทางแยกข้ามสะพานมิตรกาบไทยลาว
กาบไทยลาว
เอาอะไรบ้าง
เอาอะไร
ถึงแล้วครับ
เอามาไก่นะ
ไก่กล่องเอาแค่กล่องลง นี่เอานี่ เอาไป
อาชิโนโมโตะ
อ้าวมันดึงไม่ได้บ่
ตายตายเอา
เดี๋ยวจอดรอแถวนี้เด้อ
เออปิดประตูไว้ด้วยพี่น้อง
ลืมอะไรไหมนี่
เสื้อกันหนาวอยู่ไหนวะ แล้วแม่ก็ปิดรถแสลง
มาถึงแล้วพี่น้อง
มิตรกาบไทยลาว สะพานมิตรกาบไทยลาว
มันต้องเสียค่าจอดไหมหรอ
น่าจะ
ฮะ
นี่ไง600 บาท
บ้า อะไรจะมา 600
โอ้650 บาทเลยหรือ
เขาไม่มีที่ให้จอดบอกแถวนี้
ไปจอดที่เดิมพ่อ
ฮะ
ไปจอดที่เดิมพ่อนั่นไงครัวบุญชู ครัวพ่ออ่ะ นั่นน่ะ <laughs>
ไม่เห็นมีที่จอดเลยเนาะ นี่ก็ที่จอดตุกตุก
มันทุกกูหยุด เอา กาไป
อีก300 เมตรกลับรถ
อายะ อ๋อนี่เขามาจอดนี่ได้เหรอ โอ้ย คืออยากแท้ หาที่จอดบ่เจอ
หนองคาย2 กิโลฮะ มันบอกว่าไปหนองคาย2
ก็ทางนี้ไปหนองคาย ครับสำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายครับ
กลับรถ